Mama Ma Talk.
ก็คือถ้าหลังแต่งงานแล้วใช่ไหมคะเขาบอกว่าถ้าเรามีเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอแล้วไม่ท้องภายใน6เดือน
อ
อันนี้ถือว่าเริ่มมีบุตรยากแล้วนะคะทุกคนมันจะมีฮอร์โมนในร่างกายที่เรียกว่าอินซูลินนำน้ำตาลพวกเนี้ยไปเกิดกระบวนการต่างๆและนำไปเป็นพลังงานให้กับอวัยวะเหมือนสมองเรามีน้ำตาลใช่ไหมที่เขาพูดกันขับเคลื่อนแต่ว่า
ืม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mama Ma Talk นะคะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 8 แล้วนะคะสำหรับผู้ที่จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ของเราในวันนี้นะคะ คุณหมอจอยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อว่าอาจารย์แพทย์หญิงลลิตลีลาทิพย์กุลค่ะ หรือว่าหมอจอยค่ะ ปัจจุบันก็เป็นกุมารแพทย์นะคะ อนุสาขาเวชศาสตร์วัยรุ่นประจำอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะ แล้วก็มีอีกงานนึง ตอนนี้เป็นเจ้าของเพจชื่อ Mom Joy Channel ค่ะ ก็คู่มือเลี้ยงลูก by Doc Joy นะคะ ไม่แน่ใจมีใครเคยได้ยินหรือเปล่า หลักๆก็จะเป็นการให้ข้อมูลค่ะ เกี่ยวกับการเลี้ยงดูลูกเชิงบวกทั้งด้านร่างกายจิตใจนะคะ เลี้ยงอย่างปลอดภัยแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันค่ะ
อืม อยากทราบว่าตอนนี้ค่ะ คุณหมอมีน้องกี่คนแล้วคะ
ค่ะ มี2คนค่ะ
สองคนเป็นผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ ถูกต้องคนโตลูกสาวอายุ 4ปี
อ
คนืเล็กลูกชายขวบครึ่งค่ะ
ม อืมห่างกันอยู่ประมาณ3 ปี
ใช่2ปีครึ่งถือว่าเป็นเลขที่ดี
อืม ใช่ค่ะ ก่อนการตั้งครรภ์คุณหมอมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ได้เลย ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยก่อนจะตั้งครรภ์แทบไม่ได้เตรียมตัวเลยนะคะเพราะว่าต้องถ้านึกเนี่ยจริงๆพอจะได้มาเนี่ยรู้สึกดีมากเลยเหมือนเราได้นึกย้อนอดีตของเราโอ้โห4ปีแล้วเหมือนกันนะคะต้องบอกว่าก่อนตั้งครรภ์คือจริงๆแต่งงานปุ๊บใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนั้นก็โชคดีที่ทั้งคู่ทั้งตัวเราแล้วก็ตัวแฟนก็อยากมีลูกค่ะแต่ว่าตอนแรกก็จะไปืเที่ยวก่อนหรือเปล่าปรากฏว่ามาทราบข่าวว่าคุณพ่อสามีเป็นมะเร็งอ๋อแล้วคุณพ่ออยากมีหลานมากเลยตอนนั้นเราก็เลยอ่ะงั้นก็ตัดสินใจมีเลยค่ะก็แทบจะไม่ได้วางแผนเตรียมตัวอะไรเลยื
อืม อ ม อ๋อ อ ม
แต่ว่าหลักๆแน่นอนก็คือเราก็จะต้องดูแลตัวเองให้แบบให้สมบูรณ์แล้วยาปั๊ปปิ้งที่เราเคยเป็นสายปาร์ตี้ใช่ไหมคะทุกคนเราก็ต้องเลี่ยงให้หมดเราก็จะหยุดเลยค่ะตอนนั้นก็เพื่อที่แบบวางแผนว่าอ่ะอย่างนั้นเราก็จะมีลูกกันเลย
อื
แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ทันคุณพ่อเสียก่อนอะไรเงี้ยค่ะอุ้ยคุณพ่อเสียก่อนที่จะได้เจอหน้าหลานแบบอาทิตย์เดียวอ่ะ
ม อื ม เศร้าเลยทีนี้
ดึงดราม่าเลยแต่ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าคุณพ่อท่านก็ดูแลมาจากข้างบน
อืม
ค่ะ
แล้วระหว่างที่ตั้งครรภ์อย่างเงี้ยค่ะท้องแรกอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะหรือว่าดูแลระหว่างตั้งครรภ์ทานอาหารอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะจริงๆก็ ถ้าพูดถึงเรื่องการดูแลเนี่ยต้องบอกว่าอยากจะแนะนำคือที่ทำมาแล้วรู้สึกว่ามันโอเคแล้วก็แนะนำคุณแม่หลายๆท่านด้วยก็คือแบ่งเป็น3ไตรมาสเลยเหมือนกันที่เราท้องค่ะ
อืม
ไตรมาสแรกเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นไตรมาสแห่งการขึ้นเหียนเวียนหัวเพราะว่ามันมีฮอร์โมนจากรกใช่ไหมคะที่เรารู้กันก็คือก็จะแพ้ท้องไปค่ะทุกคนแพ้ท้องไปเลยไม่ต้องกังวลอะไรเยอะไม่ต้องแบบดูแลอะไรมากแค่เอาให้เรารอดอะค่ะเรารอดเนี่ยถือว่าใช้ได้ไม่ต้องกินอะไรมากมายนะคะก็คือกินเท่าที่ไหืว
อ ม
ร่วมไปกับให้นอน
อืม
ตั้งแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยนอนกลางวันเลยนะคะเราเป็นแบบสาย active ใช่ไหมแม่ๆหลายท่านเป็นชอบทำงาน แต่ว่าพอเป็นท้องเนี่ยก็อาจจะต้อง slow ตัวเอง
อื
แล้วต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติด้วยนะคุณมีนาธรรมชาติเขาเหมือนฮอร์โมนจากรกอะ่ะมันจะเป็นเอฟเฟกที่ทำให้ร่างกายเราง่วงนอนกลางวันอ่ะมันจะทำให้เราอยากหลับให้คุณแม่หาเวลา
ม อื ม
nap ให้ได้ ช่วงไตรมาสแรกคือ1ถึง3เดือนแรกอะค่ะแค่เราได้ nap อะมันจะเป็นการทำให้เราพักผ่อนระบบภูมิต้านทานระบบการลำเลียงอาหารมันจะส่งไปถึงลูกดีขึ้นโอ้หลายคนนะคะที่คุณแม่ได้
อืม
nap ลูกน้ำหนักขึ้นดีเลย
อ๋อ
นี่คือไตรมาสที่1ส่วนไตรมาสที่2ไตรมาสที่2เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วค่ะเพราะว่าตั้งแต่4-6เดือนก็จะเป็นช่วงที่เราแบบ
อืม
happy ร่าเริงใช่ช่วงนี้เราก็เต็มที่ค่ะอยากกินอะไรก็กินนะคะแต่ก็ต้องระวัง
มีความสุข
<laughs> เพราะว่าอุ้ยตอนนั้นนะเกือบไม่รอดค่ะเกือบเป็นเบาหวานตอนตั้งครรภ์ใช่ใช
ทำไมล่ะคะ เบาหวาน คุณแม่ที่จะมีอาการเป็นเบาหวานได้เงี้ยค่ะคุณหมอต้องทานอะไรคะถึงเป็นเบาหวาน
่ อู้ถ้าเรารู้อย่างนั้นเราก็จะดีสิคะ
ใช่ค่ะ
แต่ประเด็นคือเราไม่รู้ค่ะเราไม่รู้ว่าทานอะไรแล้วมันจะเป็นแต่ว่าเขาบอกว่ามันก็จะมีปัจจัยเสี่ยงอยู่นะคะสำหรับคนที่จะแบบเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานหนึ่งไม่อยากพูดเลย
ทำไมไม่ทาน อื ม อืม
อายุ
เอ๊ะเอ๊ะ
ใช่ค่ะคือจริงๆอายุก็คือความ แก่ของเราเนี่ยแหละแม่ตั้งแต่35ขึ้นไปเขาถือว่ามีความเสี่ยงค่ะคุณมีนาโอ้เพราะว่า
อ๋อ
ด้วยแบบระบบในร่างกายหลอดเลือดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวัง
อื
หรือว่ามีใครมีประวัติแบบครอบครัวมีแบบมีเรื่องเบาหวานมาก่อนหรือเปล่าหรือเคยคลอดลูกคนที่แล้วมีเบาหวานอันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงได้
ม อ
ค่ะ
ื
แต่ถ้าใครไม่เสี่ยงนะคะก็คือไตรมาส2เนี่ยเป็นช่วงแห่งความสบายเลยก็คือสามารถทานอาหารที่เราอยากทานได้เน้นทานให้ครบ5หมู่เสริมโปรตีนเสริมแคลเซียมเอาไว้เลยวิตามินแร่ธาตุเพราะเดี๋ยวเราต้องใช้ส่งไปให้กับลูกเรา
ม บำรุงมากเกินไปดีไหมคะคุณหมอ
บำรุงมากไปบำรุงได้แต่ว่าถ้าอะไรที่มันมากไปอย่างที่เรารู้กันมันก็จะแบบเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากให้เครียดแต่ที่สำคัญไตรมาส2ขอให้ไปเที่ยว
พักผ่อน
ใช่สำคัญมากคือต้องเที่ยวเยอะๆใช่ให้พ่อพาแม่เที่ยวให้เยอะเลยค่ะเพราะว่าหลังจากไตรมาส3แล้วคุณมีลูกเนี่ยชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปมาก
ปล่อยวาง อื
ค่ะ
ม
จะแทบแบบไม่มีเวลาเที่ยวอ่ะก็คือไตรมาส2ไปเที่ยวก่อนเลยค่ะจนถึง6เดือน แล้วพอไตรมาสที่3ค่ะก็คือ7ถึง9ก็จะเป็นช่วงที่เราท้องค่อนข้างโตแหละอันนี้แนะนำว่าอาจจะต้องดูแลตัวเองเพิ่มเติมเยอะขึ้นหน่อยก็คืออาจจะต้องระมัดระวังเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงที่คือช่วง7ถึง9เดือนเนี่ยมีโอกาสที่ลูกจะคลอดได้ทุกเมื่อเลยนะในทางการแพทย์อะค่ะโอ้เขาบอกว่าเป็นช่วงที่ต้องเฝ้าระวังไม่ใช่เด็กทุกคนที่จะคลอด9เดือน
อ๋อ อ
มีบางคนที่คลอดก่อนกำหนดใช่ไหมคะที่เราเคยได้ยินกัน
ืม 7 เดือน8เดือน
ใช่อันนี้แหละค่ะต้องระวังก็คือให้ดูแลตัวเองดีหน่อยพยายามแบบเวลาจะเดินก็อาจจะต้องเดินช้าลงหน่อยอย่าออกกำลังกายที่มีการปะทะแรงเยอะๆออกกำลังกายได้นะคะระหว่างตั้งครรภ์แต่ให้มันเป็นแบบกีฬาแบบเบานิดนึงแล้วก็เน้นเรื่องความยืดหยุ่นเพื่อเตรียมความพร้อมร่างกายใช่โยคะพิลาทิสได้เลย
อืม โยคะอะไรพวกนี้ไหมคะ อืม แล้วท้องแรกเนี่ยคุณหมอท้องแบบธรรมชาติไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ไม่ธรรมชาติค่ะ
อืมไม่ธรรมชาติเลยนะคะ
<laughs> โอ้ยต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะคะคนท้องยากเยอะมากโดยเฉพาะแบบ
อื ม
เนาะคนเราแบบอายุเยอะขึ้นมันก็จะยากขึ้นไปโดยปริยาย <laughs> จริงๆต้องเล่าว่าตอนแรกก็พยายามจะท้องเองค่ะก็คือถ้าหลังแต่งงานแล้วใช่ไหมคะเขาบอกว่าถ้าเรามีเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอเราไม่ท้องภายใน6เดือน
อ
อันนี้ถือว่าเริ่มมีบุตรยากแล้วนะคะทุกคน6ถึงก็
ื ม อืม
ตอนนั้นก็เลยแบบไม่ท้องค่ะก็เลยไปปรึกษาคุณหมอสู ก็เลยได้ทำก็คือจริงๆมันก็จะมีตั้งแต่การทำเขาเรียกว่า IUI แล้วค่อยเป็น ICSI ที่ได้ยินกันบ่อยๆใช่ไหมืคะแต่ว่า
อ ม
IUI เนี่ยเป็นเทคนิคเบื้องต้นค่ะคุณมีนาคนแรกใช่คนแรกสำเร็จด้วย
IUI ทำอะไรบ้างคะ
IUI IUI เนี่ยย่อมาจาก
อ๋อ
Intrauterine Insemination จริงๆมันคือการที่นำสเปิร์มของคุณพ่อก็คือให้เขาเก็บมาก่อนแล้วเขาก็จะเอาตรงเนี้ยไปคัดตัวที่ดีมา
อืม
ซึ่งต้องมีอย่างน้อยแบบโอ้โห1 ล้านตัวอะไรอย่างงี้นะ
โอ้โห
แต่ว่าจริงๆแล้วมันออกมาเยอะมากค่ะเอาตัวดีเนี่ยเก็บไว้แล้วส่วนคุณแม่เองเนี่ยคุณแม่ก็คือตรวจทุกอย่างปกติดีแล้วเราก็จะมาฉีดยากระตุ้นให้เกิดไข่ตก
อ
มันอาจจะตืกมากกว่าเดิมปกติมันอาจจะตกเดือนละฟองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอฉีดปุ๊บอาจจะเป็น1ถึง2ถึง3ฟองได้
ม อ๋อ
แล้วพอวันที่เป็นไข่ตกปุ๊บเราก็จะนัดมาที่โรงพยาบาลค่ะคุณแม่ก็ขึ้นขาหยั่งแล้วก็คุณหมอก็จะนำสเปิร์มที่เก็บมาได้ค่ะฉีดเข้าไปเลยในปากมดลูกคุณแม่
หนึ่งล้านตัว
ใช่แต่มันนิดเดียวนะมันจะแบบ
อ๋อ
0.3 cc อะไรเงี้ยน้อยมากแล้วก็ฉีดเข้าไปเลยเพื่อทำให้สเปิร์มที่เข้าไปอ่ะมันก็มีโอกาสปุ๊บปุ๊บปุ๊บวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็ไปเจอไข่ที่ตกพอดีค่ะก็คือเป็นโอกาสที่จะทำให้เขาได้เจอกัน
อื ม อ๋อ อื
ง่ายขึ้นเกิดการปฏิสนธิกันแล้วก็ฝังตัว
ม
ค่ะอันนี้ก็คือเทคนิคการทำ
อืม
ต่างกับ ICSI ใช่ไหม ICSI ก็คือต้องเอาแบบไข่กับสเปิร์มมาเจอกันข้างนอกให้เกิดการผสมแล้วก็ไปแบบเพาะอีกทีค่ะอันนี้ธรรมชาติกว่าก็คือเราส่งเข้าไปให้เขาไปดำเนินการกันเองในมดลูก
อืม แล้วอย่างนี้ต้องทำหลายครั้งไหมคะคุณหมอ
โอ้ของหมอโชคดีหมอทำแค่2ครั้ง
อ๋อ
คือจริงๆทำครั้งแรกเนี่ยคือตอนแรกตั้งใจอยากมีมากใช่ไหมคะเพื่อที่จะแบบคุณพ่อสามีอะไรเงี้ยก็ครั้งแรกไม่สำเร็จแล้วก็ติดโควิดอ๋อตอนนี้ติดโควิดก็เลยหยุดยาวเลยค่ะก็เลยไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่2019ป่ะโควิด
อ๋อช่วงโควิดพอดีเลย
นานแล้วเหมือนกันเนาะอ๋อใช่นานแล้วค่ะ
น่าจะช่วงนั้นนานมากนานแล้วนะเนี่ย
<laughs> เวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินใช่ก็เลยไม่ได้ทำมาสักพักเลยค่ะแล้วพอทุกอย่างเริ่มสงบก็เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
plan กันใหม่ก็เลยทำอีกครั้งหนึ่งแล้วตอนที่ทำอ่ะครั้งนี้คิดว่าแบบ
อื ม
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะคงไม่ติดหรอก plan ว่าเดี๋ยวจะไป ICSI แล้วปรากฏติดเฉย
อ๋อโชคดีมากเลยค่ะ
อ๋อใช่โชคดีมากต้องเรียกว่าโชคดีจริงๆค่ะ
โชคดีมากเลยค่ะ
ใช่ ค่ะก็เลยสำเร็จ
แล้วอย่างนี้การทำ IUI อย่างเงี้ยค่ะคุณหมอมีข้อดีหรือว่ามีข้อเสียยังไงบ้างคะ
ข้อดีจริงๆก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายโอ้ประหยัดกว่า ICSI มากๆเลยค่ะคือถ้า
อืม
ICSI มันเดี๋ยวนี้หลักแสนหลักล้านแล้วใช่ไหมโอ้ IUI เนี่ยจริงๆหลักพันถึงหมื่นนะคะโอ้แล้วตอนนั้นโชคดีทำแบบโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์ด้วยกันเองโอ้ถูกมากใช่
อ๋อ
ข้อดีคือประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็มันเพิ่มโอกาสความสำเร็จในการตั้งครรภ์นะคะก็อย่างที่เรารู้กันเขาก็นำสเปิร์มตัวดีมาแล้วก็ส่งถึงที่ให้เจอกับไข่เลย
อืม อ
ปกืติเวลาถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้เทคนิคพวกนี้ค่ะกว่ามันจะวิ่งเข้าไปมันก็เจอกรดเจอเบสเจอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาส
ม อ๋อ
ตายได้ง่ายกว่าค่ะ มันก็เลยทำให้ความสำเร็จมากกว่า ข้อเสียมีไหมหรอ ก็อาจจะเป็นก็ต้องไปขึ้นขาหยั่งมั้งใช่ไหมอย่าง
อืม เขินคุณหมอ
ใช่เขินคุณหมอ <laughs> ขนาดเป็นหมอยังเขิน จริง เพราะว่าอย่างเราคนไทยเราก็จะไม่ค่อยชินกับการขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอื่นๆก็ไม่น่ามีอะไรที่เป็นกังวลค่ะ
อืม ก็คือไม่ว่าจะทำอะไรก็คือดีทั้งคู่ใช่ไหมคะคุณหมอทาง ICSI แล้วก็อะไร IUI
IUI ก็เพิ่มความสำเร็จในการตั้งครรภ์
อืม
มากขึ้นค่ะ
มาถามเรื่องจุดเริ่มต้นของการทำเพจของคุณหมอบ้างดีกว่า
อืม อ๋อ
จุดเริ่มต้นการทำเพจมาจากอะไรคะคุณหมอ
คิดก่อนนะคะ จริงๆต้องบอกว่า มาจากลูกเนี่ยแหละค่ะ คือเดิมก็เป็นหมอเด็กคนหนึ่งที่ก็ดูแลคนไข้ที่โรงพยาบาลที่ OPD ใช่ไหมคะ พอมีลูกคนแรกอ่ะลูกคนแรกอ่ะแบบ เนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีใครรู้ลูกคนแรกคือเข้า ICU เข้าคลอดออกมาแล้วเข้า
อ๋อ
ICU เป็นเดือนเลยนะคะ
ทำไมล่ะคะคุณหมอ
อ๋อ ทำไมใช่ไหมขนลุกพูดแล้วขนลุก <laughs> จริงๆเป็นเรื่องที่ ตอนนั้นดังมากเป็นคนที่โอ้โหดังทั้งแม่ทั้งลูกโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ทุกคนรู้จักค่ะ เพราะว่าเราเองจริงๆก็ฝากครรภ์มาโอเคมากก็เหมือนเราก็เป็นหมอเราก็ดูแลตัวเองด้วยใช่ไหมคะเราก็ฝากครรภ์ก็ดีเลยเวลาไปฝากแต่ละครั้งเนี่ยเราก็รีบไปรีบตรวจอย่างเร็วเลยก็ไม่มีอะไรจนครั้งสุดท้ายที่จะไปฝากจริงๆเขามีฤกษ์คลอดนะแต่ว่าอันนั้นจะไปฝากครั้งสุดท้าย
อืม อ๋อ
ปรากฏวันนั้นเดชะบุญอยู่ๆอาจารย์ที่ดูแลให้ประจำอ่ะแกก็ไปราวคนไข้ก่อน เราก็เลยได้นอนติดมอนิเตอร์อะค่ะ
อื
มอนิเตอร์ที่แบบปกติเขาก็จะติดดูว่าอัตราการเต้นหัวใจลูกเป็นยังไงอุ๊ยทุกคนตั้งใจฟังนะคะทุกคนตั้งใจฟัง
ม <laughs>
<laughs> ค่ะ ปรากฏอยู่ๆมันก็มีช่วงที่ drop ลง ตอนแรกก็คิดว่า drop เล่นๆ
อืม
กำลังจะแบบไม่ทำอะไรแหละอาจารย์พอดีลาวอยู่แกก็บอกเอองั้นก็ติดต่อไปก่อนละกันก็เลยติดต่อ ปรากฏมันก็ drop อีกอ่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าเซตผ่าคลอดฉุกเฉินเลย
อืม อ
โอ้ตือนนั้นก็คือแบบขนลุกสามีก็ขับรถมาโดนจับเลยฝ่าไฟแดงขับรถเร็วเกินกำหนดจริงๆยังมีใบอยู่เลยค่ะก็คือทุกคนก็คือตกใจมากเพราะเราไม่ได้เตรียมตัวเลยแต่โชคดีคืออะไรตอนนั้นติดขนตาแล้ว
ม
<laughs> ชอบตัวเองตอนนั้นมากขนตาสะพรึงคุณแม่คะก่อนคลอดไปทำก่อนนะคะกันคิ้วขนตา1 อาทิตย์ก่อนคลอดใช่
ยังไงเราต้องสวยไว้ก่อนนะคะ
ใช่ลูกแรกของเราอ่ะคุณมีนาคิดดู
<laughs> เราไม่รู้เหมือนกันว่าจะคลอดตอนไหนคะเราต้องสวยไว้ก่อนสวยทุกเวลา
เราไม่รู้ว่าลูกเราจะเป็นไงเราขอสวยก่อน อ่ะต่อเรื่องก็คือนั่นแหละพอคลอดออกมาเสร็จอ่ะก็กลายเป็นว่าแบบ เขามีปัญหาเรื่องการหายใจโอ้หายืใจแบบ
อ ม
ออกซิเจนไม่ดีก็เลยต้องไปอยู่ ICU ตอนแรกยังงงอยู่เลยก็คือนั่งอยู่ในแบบนอนเราก็นอนในห้องผ่าตัดใช่ไหมแฟนก็นั่งอยู่เนี่ยปกติอะเวลาลูกคลอดออกมาปุ๊บอะจะหายไปไม่นานสัก5 นาทีคุณหมอก็จะต้องมาแบบอ้าวคุณแม่มาถ่ายรูปใช่ป่ะอันเนี้ยหายไปนานมากอะสัก15
อ๋อ
นาทีอะ แบบหมอกับแฟนก็เริ่มแบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นมาก็เลยบอกเอ้ยไปดูให้หน่อยให้แฟนไปดู
อืม
แฟนก็ไปดูบอกว่าเนี่ยเขากำลังช่วยลูกอยู่
อืม
โอ้แบบเหมือนกำลังให้ออกซิเจนกำลังรีบกระตุ้นอะไรอย่างนี้อยู่อะค่ะ จนแบบเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะพาไป ICU แหละโอ้เกือบไม่ได้สุดท้ายอาจารย์ที่เป็นอาจารย์สนิทกันก็บอกเดี๋ยวให้แม่มันถ่ายรูปรูปนึงก่อน <laughs> ก็เลยได้ถ่ายรูปค่ะแล้วก็สุดท้ายก็ได้ไป ICU
อื
หายใจไม่ค่อยดีตอนแรกยังคิดว่าแบบเป็นภาวะปอด
ม
เคยได้ยิน คนที่ผ่าข้อแล้วมันจะมีแบบเหมือนปอดบีบน้ำออกไม่ทันมีเคยได้ยินค่ะอันนี้เขาก็จะใส่แค่เครื่องช่วยหายใจนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าเอ้ยอาจจะเป็นแค่อันนั้นแหละไม่น่ามีอะไร
อืม
ก็เลยโอเคไปไม่เป็นไรเราก็เชื่อใจคนที่นั่นแล้วก็ไปเขาก็เข็นลูกเราไป แล้วสักพักเราก็กลับขึ้นไปนอน6 ชั่วโมงต่อมาเราก็รีบลงไปหาลูกเลยค่ะลงไปถึงอ่ะทุกคนก็พูดว่าเข็นอาจารย์ไปเก็บ จริงก็เลยโดนไปเก็บที่ห้องเก็บของเขากำลังใส่ท่อช่วยหายใจลูกอยู่
อ๋อ
แล้วกลายเป็นว่าแบบลูกก็คือแบบ มีไข้ขึ้นมีภาวะแบบความดันตกต้องใช้ยาทุกตัวต้องเจาะน้ำไขสันหลังตรวจหาสาเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยแบบ
น่า น่ากลัวมาก
ไปกันใหญ่ใช่ใช่แต่ว่าก็ร้องไห้ค่ะก็ยืนเกาะขอบร้องไห้อยู่ประมาณ2 วันสักพักเราก็แบบเปลี่ยนตัวเองเราต้องเป็นแม่พลังบวกแล้วก็เลยยิ้มกับลูกอะไรเงี้ยคุยกับลูกสุดท้ายก็ดีขึ้นเป็นโชคดี
อืม อืม โชคดีมากค่ะ
ใช่ค่ะ
หนูอยากรู้ว่าตอนนั้นนะคะคุณหมอไม่ได้รู้สึกปวดหรืออะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่เลย
ไม่มีอาการแบบฟ้องเลยอะว่าจะเป็นอะไร
ใช่ ตอนนั้นใช่จนทุกวันนี้ก็ยังเป็น question ว่าแบบตกลงเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากการติดเชื้อหรืออะไรเขาเรียกว่า
อืม
VIP syndrome มากอะ
อื ม
กลายเป็นว่าหลังจากที่พอคนแรกเราเจอเรื่องนี้ไปอะเราตรวจกับคุณแม่นานขึ้นมากเลยอะ
อ
เหมือนเรารู้สึกว่าเราอยากจะพูดทุกอย่างที่ดีกับครอบครัวเขาให้กับเขา
ืม
จนกระทั่งพอมามีลูกคนที่สองเราก็เลยตัดสินใจว่างั้นเดี๋ยวทำเพจ
อืม
แล้วก็ให้ความรู้ไปเลยเพื่อที่คุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่ต้องมานั่งรอคิวนานๆแล้วถามคำถามที่มันแบบ
อืม
นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการทำเพจเนี่ยแหละก็คือจริงๆเพจเนี่ยอายุเท่ากับคนเล็กเลยค่ะอาชีก็คือขวบครึ่งโตมาด้วยกันเลย
โตมาพร้อมกับการทำเพจ
ตั้งแต่แรกเกิด ใช่เลยค่ะจนถึงขวบครึ่งนี่เลย
แล้วคุณหมอคิดว่านมแม่ค่ะมีความสำคัญยังไงต่อ ลูกที่แบบน้องที่เกิดมาบ้างค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่านมแม่นี่มันดีแบบ เอางี้ตั้งแต่เลี้ยงลูกมาไม่ได้ให้อะไรดีกว่านมแม่เลยค่ะคุณมีนาเพราะรู้สึกว่านมแม่นอกจากลูกมันดีกับแม่ด้วยเนาะ
อืม
คือกับลูกเนี่ยก็ชัดเจนอย่างทุกครั้งเวลาทำเพจหรือไปพูดที่ไหนจะบอกเลยว่าเวลาดูเด็กคนนึงอะค่ะก็ดู3มิติก็ดูตั้งแต่ร่างกายการเจริญเติบโตเขาสมบูรณ์ไหมแล้วก็เราดูจิตใจจิตใจมันก็นำมาด้วยแบบ เรื่องของอะไรแบบอารมณ์พัฒนาการต่างๆรวมไปถึงอันที่3ก็คือเรื่องของสติปัญญาก็คือดู3อย่างเนี่ยสติปัญญามันก็มาด้วยเรื่องพัฒนาการ
อืม
คือเรารู้สึกเลยว่าการให้นมแม่เนี่ยมันดีกับทุกๆด้านนี้เลยอะ
อ
อย่างที่เรารู้กันสารอาหารเขาครบค่ะ
ืม
คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันแล้วก็พวกวิตามินแร่ธาตุรวมไปถึงพวกแบบสารที่มันกระตุ้นสมอง DHA โคลีนทั้งหลายมันหาได้จากนมแม่
อ
เพราะว่า
ืม
อย่างที่ได้ยินนมผงทั้งหลายก็คือการที่พยายามเอานมและส่วนประกอบที่มันมีในนมแม่มาใส่ยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งแพงแต่ถ้าเราให้นมแม่เนี่ยมันไม่เสียอะไรเลยอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็ด้านอารมณ์ คือไม่รู้นะแต่รู้สึกว่าลูกตัวเองทั้งสองคนเป็นเด็กอารมณ์แบบอารมณ์ดีอะค่ะหมายถึงเขามี
อืม
positive เพราะว่าเขาอยู่กับเราที่เราก็ การที่อุ้มกอดเยอะๆเนี่ยค่ะมันเขาเรียกว่ามันเพิ่ม secure attachment คือความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกและยิ่งเขาเห็นใบหน้าเราที่ยิ้มให้กับเขาเราหัวเราะเราเล่นอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยยิ่งรู้สึกว่าเอ้ยเขาก็อารมณ์ดีไปกับเราด้วยค่ะรวมไปถึงด้านสติปัญญาพัฒนาการมันก็มาไวเห็นไหมสารอาหารสมองมันเยอะอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ให้นมไปแล้วก็เล่นแล้วก็คุยกระตุ้นเขาไปด้วยนมแม่ก็มีประโยชน์อันนี้ฝั่งลูกนะคะยังไม่จบอันนี้มีฝั่งแม่อีก
อืม อื ม อืม อืม
ฝั่งแม่เนี่ยต้องบอกว่าการให้นมแม่เนี่ยเป็นการ burn แคลอรี่ที่ดีที่สุด
อ๋อ
อ๋อ ทุกวันนี้ทุกคนจะชอบทักแบบทำอะไรทำไมแบบดูแบบน้ำหนักลดเร็วดูผอมก็บอกไปว่าก็เลี้ยงลูกสิจ๊ะด้วยนมแม่ <laughs> ใช่ใช่จริงๆมันคือการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เพราะว่าคือทุกๆนมที่มันออกมาค่ะอย่างที่ทุกคนรู้เลยใช่ป่ะนมแม่1ออนเนี่ย30
<laughs>
ซีซีก็คือ20แคลอรี่ค่ะ
อืม
โอ้แล้วลูกกินอย่างน้อยก็ประมาณ 20-30 ออนคือวันนึงเราจะ burn จากนมแม่ไปเกือบ1,000แคลอรี่อ่ะ
โห
ใช่เยอะมากแล้วทุกๆ 7,000 ก็หายไป1โลแหละแล้วเราทำนี้ทุกวันทุกวันทุกวันน่ะ ลดเลยลดเร็วลูกก็เข้าอู่เร็ว
รู้แล้วใช่ไหมคะ
สัดส่วนมันก็มาดี
แบบคุณแม่ที่แบบรู้สึกว่าอยากลดน้ำหนักหลังคลอดอย่างเงี้ยค่ะให้นมแม่นะคะจะได้ผอมไว
ใช่ ใช่ผอมไวจริงค่ะแล้วก็ที่สำคัญมันประหยัดเงินมากเลยอ่ะคือชัดเจนคืออย่างลูกคนแรกอะค่ะหมอนมโชคคือเป็นคนโชคดีมากนะถึงลูกเข้า ICU อะแต่ตอนนั้นเราก็แบบ ก็คือรู้เลยว่าพอลูกเข้า ICU ปุ๊บสำคัญที่สุดคือนมแม่เพราะว่าตัวเองเวลาเป็นหมอเราก็จะรู้ใช่ไหมคะเวลาลูกเข้า
ๆอื ม
ICU เนี่ยมันเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากมายเลยเชื้อลำไส้เชื้อโรคปอดนืมแม่เป็นตัวเดียวที่ลด
อ ม
risk พวกนี้นะ
อ๋อ
เราก็เลยรีบปั๊มนมตอนนั้นนะก็คือปั๊มจนนมแบบเยอะมากบริจาคไป5รอบเลยตู้เย็นน่ะก็คือทิ้งทั้งตู้เลยนะเพราะกินลูกกินไม่ทัน
โห อ๋อ
ถือเป็นโชคถือเป็นโชค
ค่ะคุณหมอปัจจุบันนะคะเห็นมีหลายๆโรคที่เกิดขึ้นนะคะอยากทราบว่าสมัยเนี้ยค่ะเด็กโรคในเด็กที่พบเยอะที่สุดในช่วงนี้ค่ะจะเป็นโรคเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
อืม ค่ะ ให้ทาย
โควิด
<laughs> จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นไวรัสเนี่ยแหละค่ะเหมือนที่เรารู้กัน
อื ม
ไวรัสเยอะมากเลยปัจจุบันเนี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยไข้หวัดใหญ่โควิดใช่ไหมคะ RSV เดี๋ยวนี้มาใหม่
ใช่ค่ะ
Human Metapneumo มือเท้าปาก
อื
เยอะจริงๆคือยิ่งเราเป็นทั้งหมอที่อยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็เป็นแม่เองอะค่ะมันเห็นเลยว่าเชื้อมันมาแล้วมันก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว
ม อื
เพราะว่าเนื่องจากพอเด็กไปโรงเรียนใช่ไหมคะเด็กเล็กพวกนี้เขาส่งกันทางเนี่ยไอจามน้ำมูกอะไรมันก็เลยเจอกันเยอะค่ะก็คือโรคทางกายก็จะเป็นพวกกลุ่มไวรัสเนี่ยแหละ
ม อื ม อืม
แต่มันก็จะมีพวกโรคทางพฤติกรรมด้วยนะคะที่เดี๋ยวนี้
ยังไงล่ะคะ
เดี๋ยวนี้มันก็จะมีออทิสติกเทียมคุณมีนาเคยได้ยินไหม
ออทิสติกเทียม
ใช่ ออทิสติกเทียมนี่กำลังเป็นอะไรที่ฮอตฮิตเป็นประเด็นเพราะว่า
อืม
ก่อนหน้านี้มี บางทีที่คุณพ่อแม่แบบไปทำงานลูกๆก็อยู่กับปู่ย่าตายายเราก็จะเลยเห็นว่าเขาได้ดูหน้าจอค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
มีการเปิดโทรทัศน์ให้ดูมือถือเพราะว่าจริงๆมันทำให้เด็กอยู่นิ่ง
อ
ใช่ไหมื ถ้าเราดูกันตรงไปตรงมามือถือพอเด็กอยู่ปุ๊บเขาก็อยู่นิ่ง
ม
คุณยายคุณตาคุณยายก็ให้เลี้ยงด้วยอันนี้
อืม
จริงๆเขาคงไม่ได้อยากให้ลูกเขาเป็นหรอกแต่ว่าเนื่องด้วยข้อจำกัดอะไรบางอย่างมันก็ต้องใช้พอใช้ไปนานๆค่ะก็จะเกิดภาวะที่เขาเรียกว่าการสื่อสารทางเดียวเพราะว่าเด็กดูอย่างเดียวเด็กไม่ได้โต้ตอบเด็กไม่ได้พูดคุยไม่ได้ฝึกปฏิกิริยาการพูดภาษาต่างๆก็เลยเป็นทำให้เกิดภาษาล่าช้าอันนี้ก็คือ1ภาษาล่าช้า2ก็คืออาจจะมีอารมณ์ที่แบบควบคุมตัวเองได้ยากโมโหง่ายหงุดหงิดง่ายถ้าไม่ได้ดูหน้าจอไม่ได้ดูสิ่งที่เขาเคยดูอยู่เดิม
อืม อืม อ๋อ
อันนี้คือคล้ายๆกับออทิสติก เขาใช้คำว่าออทิสติกเทียมเพราะว่ามันคล้ายกับโรคออทิสติก
อ๋อ
ค่ะ โรคออทิสติกมีอยู่จริงเป็นโรคที่เกิดจากตั้งแต่กำเนิดเลยค่ะอันนี้จะเห็นตั้งแต่เด็กๆและว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องพัฒนาการล่าช้าจะมีคนที่แบบขวบนึงก็ยังไม่พูดเป็นคำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะขวบนึงยังไม่สามารถทำตามสั่งได้
อ๋อ อืม อื
หรือว่ามีการไม่เข้าสังคมพอโตขึ้นมาหน่อยชอบเล่นคนเดียวเล่นอะไรซ้ำๆ
ม อ๋อชอบอยู่คนเดียวชอบเล่นคนเดียวใช่ไหมคะ
ถูกต้องไม่เล่นกับคนอื่นหรือว่าแบบอย่างรถยนต์คนจะเล่นอย่างนี้เขาก็เล่นแต่ล้อหมุนหมุนหมุนเพราะเขาไม่รู้ว่ามันต้องเล่นยังไงเขาจะสื่อสารอารมณ์ออกมาไม่ได้อันนี้คือเรียกว่าออทิสติกจริงตามธรรมชาติ
อื ม อื
แต่สิ่งที่เกิดในปัจจุบันคือออทิสติกเทียมที่มันเกิดจากการเลี้ยงดูเป็นหลักอะค่ะการใช้หน้าจอที่เยอะหรือแม้กระทั่งการที่ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัวก็ทำให้เกิดได้
ม แล้วอย่างนี้สามารถรักษาหายได้ไหมคะ
ออทิสติกเทียมหายได้ก็คือหลักๆก็ไปจัดการกับสาเหตุกระตุ้นนะคะก็ต้องลดการใช้หน้าจอลงแล้วก็มาเพิ่มเวลาปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัว
อ๋อ อื
ใช้เวลาเล่นร่วมกันจริงๆเด็กนะเรียนรู้ได้ดีที่สุดจากการเล่นเลยค่ะไม่ต้องไปบังคับเขาอ่านเขียนท่องนู่นนี่นั่นแค่เล่นเลย
ม อืม อืม
เพราะว่ายิ่งเล่นสมองส่วนต่างๆก็พัฒนาทั้งส่วนการคิดวิเคราะห์เขาจะต้องเอานู่นมาต่ออันนี้ถ้าสมมติต่อเลโก้แล้วมันล้มจะทำไงต่ออันใหม่อันนี้ทุกอย่างเกิดจากการเล่นทั้งนั้นเลย
อ๋อ อืม อืม
แล้วก็พูดคุยกับเขาค่ะอันนี้สีอะไรลูกอันนี้เล่นยังไงอันเนี้ยได้เลย
อืมแต่ว่าถ้าเป็นออทิสติกที่เกิดขึ้นจากตั้งแต่กำเนิดนี่คือไม่สามารถรักษาหายได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ก็จะเป็นโรคติดตัวเขาไปค่ะแต่ว่าเขาสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะแล้วก็ยิ่งถ้าเข้าสู่ระบบการรักษาเร็วอ่ะมันก็จะมีการกระตุ้น
อืม
อย่างเช่นถ้าสมมติพัฒนาการภาษาล่าช้าเราก็จะมีการฝึกคำพูดฝึกให้เขาพูดถ้าเขามีปัญหาด้านการควบคุมอารมณ์เราก็จะมีนักพวกแบบนักกิจกรรมบำบัดอะไรเงี้ยช่วยเขาให้เขาสามารถอ่านอารมณ์คนได้
อืม อื ม อ๋อ ค่ะคุณหมอเดี๋ยวจะมีคำถามจากทางบ้านเนาะประมาณ3-4คำถามมาถามคุณหมอค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำถามจากทางบ้านนะคะ คำถามที่หนึ่งค่ะ น้ำนมแม่สามารถให้เด็กคนอื่นทานได้ไหมคะ
คำถามนี้ดีมาก <laughs> ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ย คือเคยได้ยินว่าบ้านที่ไม่มีน้ำนมเลยก็จะกินจากอีกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยเรา จะมั่นใจได้ยังไงว่านมของคุณแม่เนี่ยไม่มีพวกเชื้อโรคหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ มันจะมีเรื่องของการบริจาคนมแม่ ซึ่งนมแม่ก่อนที่จะไปให้เด็กอีกคนทานนะคะจะต้องมีการผ่านการฆ่าเชื้อโรคแล้ว
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นจริงๆไม่แนะนำว่าแบบเอานมแม่คนนี้ไปให้ลูกคนนู้นคนนี้ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แนะนำว่าถ้าอยากจะต้องการใช้นมแม่จริงก็เข้าหา เขาเรียกว่าอะไรนะองค์กรหรือสถาบันที่เขามีการคัดแยกปราศจากเชื้อโรคให้นมแม่แล้วอย่างถูกต้องดีกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับคำถามต่อไปนะคะโรคเบาหวานในคุณแม่ตั้งครรภ์กับคนทั่วไปแตกต่างกันยังไงคะ
ค่ะคำถามเรื่องเบาหวานนี่ก็เป็นอันที่ฮอตฮิตเหมือนกันจริงๆต้องเล่าอย่างนี้ค่ะเบาหวานเนี่ยมันจะมีชนิดที่1กับชนิดที่2
อืม
ปกติแล้วนะคะร่างกายเราเนี่ยเวลาทานอาหารเข้าไปพวกโดยเฉพาะพวกน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนในร่างกายที่เรียกว่าอินซูลินนำน้ำตาลพวกเนี้ยไปเกิดกระบวนการต่างๆและนำไปเป็นพลังงานให้กับอวัยวะเหมือนสมองเรามีน้ำตาลใช่ไหมที่เขาพูดกันขับเคลื่อนแต่ว่าเบาหวานเนี่ยเกิดจากการที่เบาหวานชนิดหนึ่งเกิดจากการที่ร่างกายสร้างอินซูลินไม่ได้เลยอันนี้จะเจอในเด็กืเด็กๆเลยอะเล็กๆไม่กี่ขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบาหวานชนิดที่2เกิดจากภาวะดื้อต่ออินซูลินคือร่างกายมีอินซูลินจริงแต่อินซูลินเนี้ยนำน้ำตาลไปใช้ไม่ได้
อ ม อืม อืม
ซึ่งโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์เนี่ยจริงๆมันมีผสมกลไกค่ะมันเกิดตั้งแต่ฮอร์โมนที่สร้างมาจากรกเพราะตั้งครรภ์มันจะมีฮอร์โมนรกค่ะตัวนี้มันอาจจะทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินคล้ายกับเบาหวานชนิดที่2ที่เกิดขึ้นค่ะกับอีกอันนึงก็คือด้วยการที่เป็นการตั้งครรภ์เองเนี่ยมันจะทำให้ตับอ่อนสร้างฮอร์โมนอินซูลินลดลงด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเกิดเป็นภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์
อ๋อ อืม อ๋อ ม
คือจริงๆกลไกไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์มักจะพบในผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงอย่างเช่นเป็นเบาหวานอยู่เดิมแล้วก็เป็นต่อเนี่ยค่ะหรือว่ามีภาวะน้ำหนักตัวเยอะมีโรคทางเมตาบอลิกอย่างเช่นพวกไขมันความดันอยู่เดิมหรือว่าเคยมีลูกคนแรกแล้วมีภาวะเบาหวานหรือเคยคลอดลูกแล้วน้ำหนักเกิน
อืม
4,000 อันนี้ต้องระวังเรื่องเบาหวานขณะตั้งครรภ์ค่ะ
อืม
ค่ะสำหรับคำถามต่อไปนะคะ ถ้าคุณแม่นะคะที่ตั้งครรภ์แล้วมีน้ำหนักตัวเล็กหรือว่ามีครรภ์เล็กนะคะ ลูกที่คลอดออกมาน้ำหนักตัวจะน้อยกว่าเกณฑ์ไหมหรือว่าคุณแม่คนนั้นนะคะน้ำนมจะน้อยไหม
จริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่เกี่ยวไม่เสมอไปนะคะคือโดยส่วนมากอาจจะมีผลได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาแยกกันอย่างนี้ค่ะแยกน้ำหนักแม่กับมอนิเตอร์น้ำหนักลูกถ้าเกิดว่าสมมติคุณแม่น้ำหนักขึ้นไม่เยอะแปลว่าอาหารที่แม่กินมันก็ส่งมาหาลูกได้ค่อนข้างโอเคเลยถ้าลูกคุณหมอแบบแต่ละครั้งมาอัลตราซาวด์ดูน้ำหนักตามเกณฑ์ดีเลยไม่เป็นไรค่ะแล้วน้ำนมนี่ไม่มีผลนะหมอเจอเยอะมากคนที่ถึงแม้ตัวใหญ่น้ำหนักเยอะนมน้อยก็มี
อื ม อืม อืม อ
กับคนที่ตัวเล็กแล้วนมเยอะก็มีเยอะเช่นกันเพราะฉะนั้นไม่มีผลนะคะ
ืม วันนี้ค่ะได้ความรู้จากคุณหมอเยอะมากๆเลยค่ะอยากให้คุณหมอค่ะฝากอะไรถึงคุณแม่ทางบ้านที่กำลังจะเตรียมพร้อมการมีลูกนิดนึงค่ะ
ได้เลยค่ะก็คุณแม่ทุกคนค่ะคุณพ่อด้วยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราอยากมีลูก ตั้งใจเลยค่ะว่าเดี๋ยวเราจะมีลูกแล้วรับรองว่าลูกจะมาอยู่กับเราค่ะแล้วก็มีแล้วนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องการเลี้ยงลูกเลยปัจจุบันเนี่ยเรามีไม่ว่าจะเป็นแหล่งข้อมูลต่างๆให้นะคะเป็นตัวช่วยแต่เนื่องจากข้อมูลที่มันก็เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณพ่อแม่ไม่ต้องเสพมากค่ะเอาที่เหมาะสมกับครอบครัวเราค่ะ keyword ก็คือเลี้ยงลูกยังไงให้ปลอดภัยมีความสุขแล้วก็เหมาะสมกับบ้านนั้นๆนะคะหมอขอเป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวเลยค่ะ ถ้าใครอยากเจอตัวนะคะก็ไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ได้นะคะแต่ว่าทางเพจก็จะเป็นเรื่องของการเลี้ยงลูกนะคะก็มีทั้ง TikTok นะคะ Facebook ค่ะ Instagram แล้วก็ทางช่อง Lemon นะคะก็คือ Mom Joy Channel ค่ะคู่มือเลี้ยงลูก by Doc Joy นะคะก็ไว้เจอกันค่ะใครมีคำถามอะไรก็มาคอมเมนต์ได้เลยหมอก็จะชอบตอบจากคอมเมนต์เนี่ยแหละค่ะ ก็ยินดีที่ได้เจอทุกคนค่ะ
ค่ะก็สนุกมากๆเลยค่ะขอบคุณคุณหมอจอยมากๆเลยนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์แล้วก็ให้ความรู้ดีๆกับคุณแม่ทางบ้านค่ะสำหรับ
ค่ะ
EP ถัดไปจะเป็นใครรอลุ้นรอติดตามกันนะคะสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย